อู้สงกรานต์ทั้งทีต้องเล่นน้ำสิครับปิ้ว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 
โอ้ยอะไรอัครเดชทำอะไรอีกเนี่ยอุ้ยเอาเล่นนงเล่นน้ำอะไรเธอจะไปไหนของเธอเนี่ยอุ้ย
สอง วันสงกรานต์ทั้งทีผมก็เตรียมตัวไปเล่นน้ำกับเพื่อนสิครับพี่สองปู้
เฮ้ยไม่ได้นะอัครเดชปีนี้เนี่ยถ้าเธอรวมกลุ่มเล่นน้ำกับเพื่อนๆเธอจะหน้าบ้านที่ไหนก็แล้วแต่มีความผิดนะจะบอกให้
อ้าวแล้วครับพี่สองมีความผิดอะไรอ่ะผมไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
โอ้ เดี๋ยวมาบอกเพราะว่าช่วงนี้ในวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า อ่ะเดี๋ยวมาบอกแล้วกันมีความผิดอย่างไรตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนคุณผู้ชมคะแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างที่ภาคเหนือช่วงนี้อากาศร้อนค่ะโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนและลำปางค่ะภาคอีสานอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นและชัยภูมิค่ะภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีภาคตะวันออกมีเมฆมากโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วและฉะเชิงเทราทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานีและยะลาทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้อากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม
นี่พี่สองเล่นน้ำหน้าบ้านช่วงสงกรานต์เนี่ยมันมีความผิดยังไงล่ะครับเนี่ย
โอ้ยเธอก็ช่วงนี้มีวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็มีพรกฉุกเฉินซึ่งมีข้อห้ามหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือไม่มั่วสุมสถานที่ใดๆที่อาจจะแพร่เชื้อรวมไปถึงการเล่นน้ำหน้าบ้านเนี่ยอาจจะเป็นการแพร่เชื้อได้นะฉะนั้นก็เลยมีความผิดถึงแม้ไม่อยู่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิวก็ตามถ้าฝ่าฝืนรับไปเลยจะโทษเต็มๆจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอครับเนี่ย ได้ครับพี่สองผมไม่รวมกลุ่มเล่นแล้วไม่เล่นแล้วสงกงสงกรานต์ไม่เล่นแล้ว
อืม เออเออดีมากแหละคณะเดชดีดีดีเนาะว่าง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมคะช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะคะเปลี่ยนจากการสาดน้ำเล่นน้ำเนี่ยมากราบพระส่งน้ำพระที่บ้านนะคะทักทายกันสวัสดีผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางออนไลน์ไปก่อนนะให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปก่อนคุณผู้ชมคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะแต่พักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ
พี่สองไหนๆผมไม่เล่นแล้วอ่ะเอาฝากนะจ่ายตังค์ก็ด้วย
เอา
เฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจคนเล่นน้ำสงกรานต์
เดี๋ยว
คุณตำรวจ
ฉันไม่ได้เล่นนี่มาโยนบาปใส่ฉัน
โอ้หากันโอ้ คุณตำรวจ ไปละ
คุณตำรวจคะที่ฉันไม่ได้ทำ
ร้อนร้อนร้อนไปเล่นน้ำกับใครที่ไหน